ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่นะครับคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยให้นายทหารรับราชการโดยมีการประกาศตำแหน่งนะครับถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตำแหน่งมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนปีนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งถ้าดูในรายชื่อก็มีการวิเคราะห์กันออกไปต่างๆนานามีการบอกนะครับว่าสายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นนะฮะขณะที่สายของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรถูกโยกเข้าไปเขาเรียกว่าเข้าเข้ากลุ่ม
ครับ ผู้ฟังคุณธีรัตน์แล้วงงค่อนข้างที่จะขึ้นแปลว่าอะไร
ใช้ประโยคนี้ ก็ขึ้นอ่ะ
ก็ขึ้นใช่ไหม
ขึ้นใช่ว่าขึ้น
ครับ
นี่ต้องดูพาดหัวนี้ดีกว่าฮะดูพาดหัวไทยโพสต์กับผู้จัดการเ
ก็ เติบโต
อ่าอ่าอ่า
ข้าใจง่ายดีอ่ะลองดูพาดหัวไทยโพสต์ผู้จัดการเนี่ยฮะ
อ่า
ข้อยี่สิบห้าทหารเคลียร์เด็กบิ๊กโดงเนี่ยนะฮะ
แหม
สายป้อมพงาด
โอเค
ไม่ใช่ค่อนข้างที่จะขึ้นนะฮะ
ไม่ค่อยขึ้นโอเคใช้พังงาดเลยกัน
ใช่พงาดฮะผู้จัดการนี่หนักกว่านะฮะดูฮะโอ้โห
เด้งล้างบางเลยเหรอฮะ
เด้งล้างบางเด็กเลยฮะแล้วก็เนี่ยข้างล่างผมไม่อ่านนะครับอ่านเองกันแล้วกันนะครับ
ก็ทั้งแผงฮะเจ้ากรมยุทธศาสตร์เอ่อเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกนะฮะพลพลพัฒน์พลเอกพลพัฒน์วรรณภักดิ์นะฮะผู้
ครับ
อืม
ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกเอ่อคุณสุทัศน์จารุมณีก็ออกหมดฮะแล้วก็เอ่อ จริงๆก็ไม่ใช่ พลเอกประวิตรอย่างเดียวนะฮะที่สายของพลเอกประวิตรอย่างเดียวที่เติบโตให้ผู้สื่อข่าวในหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับก็รายงานตรงกันว่า
อืม ครับ
พลตรีปิยวัฒน์นาควานิชผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกอดีตรองผบ.หน่วยข่าวกรองทางทหารซึ่งก็เป็นน้องชายของพลเอกธีรชัย
นะ
ผบ.ทบ.เนี่ยก็เป็นที่ปรึกษากองทัพบกนะครับแล้ว
ครับ
ครับ
ก็พลตรีหญิงบุญรักษานาควานิชภรรยาพลเอกธีรชัยจากผู้ชำนาญการสำนักงานปลัดกลาโหมก็กลับมา
อืม
กองทัพบกในตำแหน่งผู้ชำนาญการทบ.
ครับ
อืม
แล้วก็สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับพลโทกมลเพิ่มกำลังพลเป็นเตรียมทหารรุ่นที่สิบหกนะครับก็กลับมาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นตำแหน่งอัตราพลเอกนะครับในรายงานข่าวก็บอกว่าพลโทกมลเนี่ยเป็นนายทหารที่มีความสนิทสนมกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีว่าว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งที่ผ่านมาก็ช่วยงานเป็นฝ่ายเสนาธิการประจำรัฐมนตรีว่าการกลาโหมด้วยเหมือนกัน
ครับที่มีการ ตั้งข้อสังเกตในสื่อมวลชนนะครับก็คือการปรับย้ายพลโทธวัชสุขเปล่งสุขปลั่งแม่ทัพภาคที่สองขึ้นเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกเป็นอัตราพลเอกนะครับก่อนที่จะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนโดยมีพลโทวิชัยแชจอหอแม่ทัพน้อยที่สองซึ่งเป็นนายทหารของสายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่สองแล้วก็มีการดันพลตรีณัฐอินเจริญรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็บอกว่าเป็นน้องรักของพลเอกประวิตรนะครับขึ้นมาเป็นยศพลโทในตำแหน่งรองเสนาธิการทหารบกอีกด้วย
ครับ
ครับเมษายนเนี่ยเป็นการโยกย้ายที่โยกย้ายเล็กว่างั้นเถอะแต่ก็จะเห็นถึงอนาคตเหมือนกันเพราะเขาก็บอกว่าในสายทหารเขาก็บอกว่า
ครับ
คุณดูโยกย้ายตอนนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าในปีถึงปีหกห้าเนี่ยใครจะเป็นผบทบเลย
โอ้เขามีการไล่กันไล่ผบ
อืม
ครับ
ทบกันถึงสิบปีแล้วฮะตอนนี้
ครับ
นะครับ
แต่ทำไมไม่มีชื่อน้องพลเอกประยุทธ์มั่งเลยครับมีแต่น้องพลเอกประวิตรน้องพลเอกธีรชัย
ก็เข้าใจว่าเกษียณปีหน้าใช่ไหมฮะ
ไม่ทราบ
หรือว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ก็คือไปอยู่กลาโหม
ไม่หมายถึงหมายถึงน้องไม่ได้หมายถึงน้องจริงๆแต่หมายถึงว่าอย่างที่เขาบอกกันว่าคนนั้นคนนี้น้องพลเอกนั่นพลเอก
อ๋อ
อ๋อ
ก็
นี่แบบนี้เนี่ย
ทุกคนเป็นน้องพลเอกประวิตรฮะ